ถ้าพูดถึงผัดกระเพราสำหรับคนไทยคงจะเป็นเมนูที่ทุกคนรู้จักดี เพราะไม่รู้จะกินอะไร เมนูที่ไม่ต้องคิดเลยก็คือกระเพรา สำหรับเมนูกระเพราได้ถูกจัดอันดับโดยเว็บไซต์ Taste Atlas ในหัวข้อ หนึ่งร้อย เมนูที่ดีที่สุดในโลก ได้ถูกจัดอันดับอยู่ที่ สาม จาก หนึ่งร้อย อันดับ โดยทาง Taste Atlas ได้อธิบายว่า ผัดกระเพราแบบดั้งเดิมนี้ ประกอบด้วย เนื้อสับหรืออาหารทะเลกับใบกระเพราและส่วนผสมอื่นๆ เช่น หอมแดง กระเทียม และพริก ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำตาล และน้ำปลา มักเสิร์ฟพร้อมข้าว ไข่ดาว และน้ำปลาเป็นเครื่องเคียง และ Taste Atlas ยังจัดอันดับ เมนูอาหารไทยอีกหลายเมนู ที่ติดใน หนึ่งร้อย เมนูที่ดีที่สุดในโลก ผัดกระเพรา เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะในร้านอาหารตามสั่ง หรือครัวเรือนทั่วไป ด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อนและกลิ่นหอมจากใบกระเพรา ผัดกระเพรากลายเป็นอาหารจานด่วน ที่ตอบโจทย์สำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ ที่รักในรสชาติที่จัดจ้านและหอมกรุ่นจากเครื่องเทศ ผัดกระเพรามีส่วนประกอบหลักคือ เนื้อสัตว์เช่น หมู ไก่ หรือเนื้อวัว นำมาผัดกับกระเทียม พริก และใบกระเพรา โดยบางครั้งอาจใส่ถั่วฝักยาวหรือผักอื่นๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับจานอาหาร สูตรดั้งเดิมของผัดกระเพรานั้น ไม่ซับซ้อน แต่สามารถปรับปรุงรสชาติได้ตามความชอบของแต่ละบุคคล ต้นกำเนิดของผัดกระเพราไม่แน่ชัด แต่เชื่อกันว่ามาจากภาคกลางของประเทศไทย ซึ่งมีการใช้ใบกระเพราในการปรุงอาหารมากมาย ใบกระเพรามีคุณสมบัติเป็นยาสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกายและระบบย่อยอาหาร ทำให้ผัดกระเพราเป็นอาหารที่นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า กลางวันหรือเย็น ผัดกระเพราก็สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีเสมอ ทั้งยังทำได้ง่ายและรวดเร็ว จึงไม่แปลกใจ ที่ผัดกระเพราจะเป็นที่รักและนิยมในวงกว้าง จากเรื่องนี้ก็ได้มีช่อง YouTube ช่อง โอ ที อาร์ Food and History เป็นช่องอาหารที่เน้นเรื่องราวเบื้องหลังอาหาร ผู้คนและประวัติศาสตร์ที่สร้างสรรค์อาหาร คอนเทนต์ในช่องนี้จะเป็นการพาไปชิมอาหารในประเทศไทยเป็นหลัก และในคลิปนี้ เขาได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับผัดกระเพรา โดยเขาได้ตั้งชื่อคลิปว่า ผัดกระเพราคือเบื้องหลังอาหารประจำชาติไทยที่แท้จริง เขายังได้ลงรายละเอียดใต้คลิปไว้ว่า ผัดกระเพรา แต่การทำอาหารนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผัดกระเพราเป็นอาหารจานมหัศจรรย์ เรียบง่ายแต่สมดุลอย่างลงตัว สร้างสรรค์อย่างประณีตโดยต้องปรุงทุกส่วนประกอบให้สอดคล้องกัน และเนื่องจากเป็นอาหารจานเดียว ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย จึงเป็นบททดสอบที่เชฟทุกคน จะต้องผ่านก่อนเข้ามาอยู่ในแวดวงการทำอาหารของกรุงเทพ ในวิดีโอนี้ เราได้เจาะลึกถึงต้นกำเนิดของอาหารจานนี้ ต้นกำเนิดของอาหารประเภทต่างๆ ที่นำมาสู่การสร้างสรรค์ และเพื่อค้นหาเมนูที่ดีที่สุดบนถนนอันพลุกพล่านในกรุงเทพ มันคือภารกิจที่นำเราจากเคาน์เตอร์อาหารกลางวันธรรมดาธรรมดา ไปสู่ร้านอาหารมิชลิน และจากถ้ำอันลุกเป็นไฟของมาร์ควีนส์ ไปจนถึงแผงลอยของเชฟกาผู้ยิ่งใหญ่ที่คลองเตย และในที่สุดก็พาเราไปพบกับเพื่อนเก่าในสลัมคลองเตย ที่มาร่วมชิมผัดกะเพราที่อร่อยที่สุดในเมือง ที่น่าสนใจคือ ผัดกระเพราจัดเป็นเมนูยอดนิยมอันดับที่สี่ ที่ชาวต่างชาติสั่งในประเทศไทย ท่านใดสนใจรับชมคลิปนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จากคลิปนี้ก็ได้มีทั้งชาวต่างชาติ และคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากัน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวมาเลเซีย เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันไม่เคยเข้ามาเมืองไทยเลย ทั้งๆที่อยู่ข้างๆกัน แต่ที่ตลกคือ ผมรู้จักเมนูนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะมีผู้ชายคนหนึ่ง ตัดสินใจเปิดแผงขายของแถวบ้านผม เพื่อเสิร์ฟเมนูนี้อย่างเดียว จึงตั้งชื่อว่าข้าวกะเพราหมูสับ เขาเปิดขายอยู่ประมาณ สามสิบ ปี จนกระทั่งเขาเสียชีวิต ไม่เคยมีสักครั้ง ที่เขาบอกว่า มาจากประเทศไทย และตัวเขาเองก็มาจากประเทศไทยด้วย เป็นไปได้มากว่า เขามีประวัติไม่ดีในประเทศไทย และแค่อยากจะลืมมันให้หมด มันกลายมาเป็นอาหารทานง่ายอย่างหนึ่งของฉัน และในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่า มื้อนี้มาจากไหน ขอบคุณสำหรับคำอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับมื้อนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนไทย และเป็นคอมเมนต์ที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุด เขาได้บอกว่า ชาวตะวันตกอาจจะคิดว่าผัดไทย เป็นอาหารประจำชาติของไทยก็ไม่ผิด แต่สำหรับคนไทยส่วนใหญ่ ก็มีอีกเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากกว่าเช่น ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพราไก่ ผัดใบกะเพราและพริกแดง ผัดกะเพรามักจะมาพร้อมกับไข่ดาวกับไข่แดงเหลว เซเว่นอีเลฟเว่น ขายผัดกะเพราไม่มีไข่ ผัดกะเพราเป็นที่นิยมของคนไทยส่วนใหญ่ จนถือเป็นเมนูสิ้นคิดในทางบวก เมื่อตัดสินใจสั่งอาหารจานด่วนไม่ได้ ก็ไม่ผิดที่จะสั่งผัดกะเพราโดยไม่ต้องคิด เป็นมื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพ อิ่มใจและสบายใจสำหรับคนไทยทุกคน คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเมนูกระเพราที่เขาชอบ เขาได้บอกว่า ผัดกระเพราหมูกรอบไข่ดาว เป็นอาหารไทยจานโปรดของฉัน มันอร่อยมาก ในฐานะชาวสกอตที่อาศัยอยู่ในอุดรธานี ฉันกินเผ็ดที่สุด ซึ่งภรรยาของฉันบอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งสกอตครึ่งไทย คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ที่เขาชื่นชอบเมนูกระเพราหมูกรอบเหมือนคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ เขาได้บอกไว้ว่า เพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ที่คุณรวมไว้จริงๆ ไม่ใช่แค่รีวิวอาหาร ของโปรดของฉันคือผัดกระเพราหมูกรอบ มันอร่อยมาก ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว และไม่สามารถบอกคุณได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่ฉันสั่งผัดไทยเมื่อไหร่ ฉันสั่งแต่ผัดกะเพราตลอด คอมเมนต์ต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นวิดีโอที่คิดมาอย่างดี และมีเนื้อหาครอบคลุมเกี่ยวกับผัดกระเพรา หนึ่งในอาหารไทยที่ฉันชอบ ฉันเคยทานผัดกระเพราในภาคกลางและภาคใต้ของประเทศไทย จนถึงทุกวันนี้ เวอร์ชั่นโปรดของฉันคือแบบแห้งพร้อมใบกระเพรากรอบรสเค็ม ใบกระเพราจะระเบิดในปากของคุณ ฉันเคยเห็นวิธีนี้ใช้กับใบมะกรูดกับอาหารไทยอื่นๆ แต่ไม่ใช่กับกระเพรา มันยกระดับจานขึ้นไปอีกระดับอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาเป็นผู้หญิงครับ ท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาหารไทยที่ฉันชอบที่สุด กินได้ทุกวัน คอมเมนต์ต่อมาท่านนี้ ได้อธิบายความรู้สึกที่มาเมืองไทยกับอาหารไทย เขาได้บอกไว้ว่า ตอนที่ฉันมาเมืองไทย ฉันกังวลเพราะเรื่องอาหาร และความจริงที่ว่า ฉันไม่สามารถปรับตัวให้ชินกับอาหารที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงได้ ฉันมาเจอร้านผัดกระเพรา และฉันก็รู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้านทันที ฉันมาจากสเปน และส่วนผสมก็คล้ายกับที่ครอบครัวของฉันทำเองที่บ้านมาก ฉันไม่กังวลอีกต่อไปแล้ว เพราะอาหารในประเทศไทย มีความหลากหลายและอร่อยมาก ฉันจึงได้คิดค้นเมนูใหม่ประจำสัปดาห์สำหรับตัวเอง ทั้งอาหารตุรกี อินเดีย และไทย ซึ่งความปรารถนาทั้งหมดนั้น น่าพึงพอใจและพิเศษมากสำหรับฉัน คอมเมนต์นี้เป็นชาวอเมริกา เขาได้บอกไว้ว่า ฉันรักจานนี้ เราทำมันตลอดเวลาที่บ้าน เมื่อเราไม่สามารถคิดอะไรที่จะทำได้ ที่นี่ในอเมริกาเขาขายใบกระเพรา แต่พอนอกฤดู ฉันก็ใช้แต่ใบกระเพราของอิตาลี คอมเมนต์ต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันพูดเรื่องนี้มาโดยตลอด ผัดไทยจะไม่ใช่ความคิดแรกของฉัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็เจอผัดกระเพราเด็ดๆได้เสมอ ฉันสั่งมันเสมอ เมื่อฉันไม่รู้จะกินอะไร คอมเมนต์นี้ได้มาบอกในเรื่องนี้ว่า แม่ของฉันเป็นคนไทย และฉันจะต้องบอกว่า ผัดกระเพราที่ทำโดยแม่ชาวไทยนั้นดีที่สุด คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกไว้ว่า ใช่แล้ว จานนี้เป็นอาหารไทยยอดนิยมตลอดกาลของฉัน ไม่มีอะไรอื่นที่น่าพอใจมาก ได้รับการจัดอันดับ ให้เป็นอาหารนานาชาติที่ดีที่สุด สิบ อันดับแรกของ ไอ เอ็ม เอช โอ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ชาวต่างชาติที่ได้ลองกินผัดกระเพรา ส่วนใหญ่แล้วจะชื่นชอบและติดใจกับรสชาติ บางคนถึงกับเรียนทำเมนูนี้ เพราะถ้ากลับไปประเทศตัวเอง จะได้ทำกินเอง เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Story Today ด้วยนะครับ สวัสดีครับ